มาทำคลิปเรื่องลูกขี้ตามใจ EP 2นะคะแฝดตลกนะคะ ไปดูกันเลย ลูกไปกลับบ้านกันอยากกินอะไรวันนี้
ขา ขนม100 บาท
ลูกมันแพ
หนูอยากกิน
ง เออก็ได้เดี๋ยวบอกพ่อพาไปซื้อ คุณลูกอยากกินขนม100 บาท โอ้เดี๋ยวผมพาไปเซเว่นเหมือนเดิมก็ได้ครับจ้ะคุณจะเอา ปลาลูกรัก
ค่ะพ่อ
นี่คุณปลาขึ้นรถ เดี๋ยวให้ลูกเลือกนะ ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
เฮ้ยถึงสักทีนานมากเลยลูก ไกลมากเลยถึงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเนี่ย
ว้าว หนูเพิ่งออกมาได้
มาเร็วๆมาเร็วๆจะเอาอันไหนจะเอาไหน
มีอะไรบ้างอะ
ดูสิอันที่หนูอยากได้100จ้ะลูก พ่อจะเอาอันนี้
200เลยนะพ่อ เงิน
โอเคไป
แล้วยังไม่ซื้อให้แม่ด้วยหรอคะ
เดี๋ยวโทรถามแม่ก่อน เดี๋ยวโทรถามแม่ ฮัลโหลคุณ คะใครโทรมาเนี่ยฮัลโหลค่ะคุณฮัลโหล
ว่ายังไงคะ
คุณต้องการอะไรเหรอเดี๋ยวผมซื้อให้ อะไรก็ได้ที่มันไม่แพงเข้าใจไหมโอเคครับ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่แพง
แม่บอกว่าเอาอันที่ ถูก
เอานี้แล้วกัน ปลาลูกรัก
100 บาท
หนูเอานี้ใช่ไหม อย่าเพิ่งกินหมด
2 ขวด
คุณเป็นยังไงบ้าง
ถึงแล้ว
ก็ ผมก็ซื้อของมาให้คุณแล้ว
บอกให้เปิดดูเนี่ยเปิดเลย
อันนี้ของคุณครับ
พ่อเราไปกินข้างในบ้านกัน
เดี๋ยวพ่อให้เลยไป เดี๋ยวพ่อกินนี่เอง ปาไปกันคุณ ค่ะ เดี๋ยวผมทำกับข้าวให้คุณคนกินอิ่มแล้วแหละเพราะคุณได้
ยา ไปได้ไป ได้ไปได้ไปได้ ไปกันได้ไปได้
แซนด์วิชแล้ว
คุณเงียบหน่อยจ้ะ ทำไมอะคะ
แม่จะไปคุยงานในห้องอยู่ ใช่พ่อด้วย
ไปยาไปยาไปได้ไปได้ไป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 
เฮ้ยยศระเบลดีกว่าจะได้มีกล้าม เฮ้ยทำอะไรเสียงดัง
ไป
ลูกรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะเด็กด
โอเคี ค่ะ
อ้าวคุณยกดัมเบลเสร็จแล้วเหรอ ใช่สิคุณ ติดงานด่วนนะเนี่ย คุณเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำงานแล้วผมติดงานด่วนลูกพ่อติดงานด่วนนะเดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมา
อย่าลืมซื้อขนมมาฝากหนูด้วยนะ
จ้า ถึงแล้ว เดี๋ยวผมต้องรีบไปทำงานแล้ว
ก็เอาเงินมาใส่
ลูกจ้ามาเปลี่ยนชุด
ค่ะแม่ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
ไป ลูกจ้ามาเปลี่ยนชุดจ้า
ค่ะแม่
ลูกจ้ามานอนเล่นกับแม่ไหมจ้า
แม่อยากเล่นเกมมั่ง
เดี๋ยวแม่ทำงานอยู่
ทำไมอ่ะ
ไปหาของเล่นอยู่ในตู้เย็นไป
เดี๋ยวทำไมของที่มันไปอยู่ในตู้เย็นได้ล่ะคะ
กระเป๋าจ้ะกระเป๋าอยู่ตรงนี้จ้ะ
โอ้
ลูกนั่งหาของเล่นเลยนะจ๊ะ นั่งหาของเล่นนั่งหาของเล่น
ค่ะแม่
พูดดังๆหน่อยทำไมถึงเสียงเป็นแบบนี้ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ตาปะตาปะตาจะปะตาจะปูตะปะตะปะปะปะจะแบบเป็นบาน โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มานอน
ไม่นอน
มา
ไม่ แม่บังคับหนูแหละ
กลับบ้านแล้วเหรอพวก โอ้ยฉันก็ต้องกลับดิวะ มีเพื่อเอ้ย ต้องจีบแฟนแล้วก็ลูกนะ โอ้ลูกได้ฝากซื้ออะไรปะ ฝากสิมึง อุ๊ย สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูแจ็คแมคโคร
ไปเซเว่นก่อนดีกว่า ไปหาลูกดีกว่าวันนี้เราก็ให้ขนมลูกไปแล้วนี่นะทำไมเราต้องให้อีกล่ะ เออ เฮ้ยอีกพ่อจะกลับมาแล้วนะลูก
พ่อหนูจะหนุ่มหนู
หนูได้กินไปตั้งเยอะแล้วนะลูก ไม่ร้องสิลูก
หนูพ่อหรอก
โอ้เดี๋ยวพ่อซื้อให้ พรุ่งนี้นะ
ก็ได้
โอ้ทำไมนอนท่าแบบนั้นล่ะ กระโปรงเปิดหมดเลย เดี๋ยวพ่อก็เห็นหมดหรอกลูก
พี่ตามใจมาก
ใช่พี่ตามใจเลย สะผม เสร็จไปตั้ง ประมาณ8 ชั่วโมงมั้ง นี่ฉันเปลี่ยนชุดใหม่มันจะเหมือนชุดเก่าแต่ว่าฉันเปลี่ยนชุดใหม่ ลูกยังไม่ตื่นเหรอคุณ
ยังสิครับลูกนอนเป็นหมูเลย
แหมคุณก็พูดเกินไปนะ
ลูกคุณเกิด มาจากท้องคุณแต่ดื้อไม่เห็นเหมือนคุณเลยอะครับ
อะไรล่ะ
คุณยังน่ารักกว่าลูกอีกเลย
ลูกก็น่ารักเท่าฉันนี่แหละหน้าตาก็เหมือนจะตาย ฉันต้องไปทำกับข้าว
โอเคครับ
หุงข้าวไว้ หุงข้าวดีกว่าหุงข้าวรอลูกๆ
ลูก โอ้ยนอน แต่ดูสิทำงานเสร็จแล้วคุณครับวันนี้ทำอะไรให้ลูกกิน
หุงข้าวรอค่ะยังไม่ทำอะไรเลย
โอเคค่ะ ร้องเพราะจังเลยเหมือนลูกเลยน่ารักมากแต่น่ารักกว่าลูกนะ บริการเอารถมาให้หน่อย กลับกลับกลับดีกว่า ไปร้านอาหารดีกว่า
ใช่ค่ะพี่
ผมมีลูกมีเมียแล้วอย่ามายุ่งกับผม
หนูก็สวัสดีค่ะหนูสวัสดีคุณไปทั่ว
โอเค
จอดไม่ตรงจังเลยนะพี่
เดี๋ยวมันชนนะเดี๋ยวลูกเมียเป็นห่วง
เอาอะไรดีคะเอาอะไร
เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เอานี้แล้วกันอ้าวเงินไม่พอแล้วเนี่ย เอาอันถูกๆก็ได้ครับ
เงินผมไม่พอสักอย่าง นี่ไง อันนี้ของลูกค้าคนอื่นค่ะ ของลูกค้าคนอื่นคุณเชิญไปนั่งโต๊ะไม้ค่ะ โอ้ก็ได้ครับ ผมสูบบรรยากาศข้างนอกดีกว่า ไม่อยากอยู่กับคุณเลย อะไรคะเนี่ย ไม่ถึงลูกค้าแบบนี้นะ น่าจะใจไม่โต เก็บนั่นดีกว่า กลับไปหาลูกเมียดีกว่าว่ะ เบื่อจริงๆกับแม่ค้าแบบนี้ ถึงแล้ว รถแห่มาที่ไหนเนี่ย โอ้ยปิดผ้าม่านดีกว่ารถแห่มา
ตึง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  ตึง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 ้ตึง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 
โอ ยมันเสียงดังเนี่ย โอ้ย
โอ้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 
ไม่ร้อง วอกกี้ ลูกมากินข้าว หลับเป็นหมูเลยนะลูก
จะประมาณที่ประมาณ
ก็จบไปแล้วนะครับกับ ลูกขี้ตามใจแล้วก็ขี้เซาด้วยเย้
ขี้ตามใจ เวโยเวโยละ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
ปิดคลิปก่อน